นายใหญ่ภาค ห้า ร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทกิตภาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ภาค สาม รุ่นที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาค สาม เป็นประธานในพิธีณห้องประชุมเดชตุงคกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัด เชียงใหม่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อหลวงร่วมปฏิบัติการ เดินหน้าเข้าหาไฟ หยุดการเผาลดหมอกควัน วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอก อนุภาพ ชัยสิริ ผู้กำกับการ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อหลวงร่วมปฏิบัติกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ่อหลวงเข้าร่วมปฏิบัติการ เดินหน้าเข้าหาไฟหยุดการเผาของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้นำ พร้อมด้วยกรมการปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณสถานีวนวัฒน์วิจัยบ่อแก้วหมู่แปดตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัด เชียงใหม่ สถานีตำรวจภูธร ภูพิงค์ร่วมจิตอาสาทำแนวกันไฟสานพลังลดหมอกควันรอบพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้พันตำรวจเอกมนัชชัยอินเถื่อนผู้กำกับการสภ.ภูพิงค์ราชนิเวศน์ เป็นผู้แทนนำกำลังข้าราชการตำรวจจำนวน ยี่สิบ นายร่วมกิจกรรม ปลุกพลังสร้างแนวกันไฟฟ้าใสไร้ฝุ่นควัน กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีพลตรีชายแดงกฤษณสุวรรณรองแม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานพร้อมบูรณาการกำลังจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองรวมกว่า ห้าร้อย นายร่วมมือกันทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ การดำเนินงานดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันและลดผลกระทบจากไฟป่าและหมอกควันที่มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งของภาคเหนือโดยมุ่งหวังให้พื้นที่โดยรอบพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ปลอดภัยจากไฟป่าและลดมลพิษทางอากาศเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน สถานีตำรวจภูธรฮอดจับกุมกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุม ซิ่งป่วนเมืองยึดจักรยานยนต์ดัดแปลง ห้า คันอบรมเยาวชนหนึ่ง ราย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรฮอดภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกพลจักรบุญนาคผู้กำกับการสภ.ฮอดได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอก วีระเดชโกดิคำรองสารวัตรปราบปราม นำกำลังสายตรวจจราจรและชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบการรวมกลุ่มของวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมมั่วสุมขับขี่ยานพาหนะส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนและอาจนำไปสู่เหตุทะเลาะวิวาท จากปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพและท่อไอเสียเสียงดัง ที่ไม่มีเอกสารแสดงจำนวน ห้า คันพร้อมทำประวัติเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหนึ่งรายและเชิญผู้ปกครองมารับตัวพร้อมทำการอบรมตักเตือน เพื่อป้องกันไม่ให้กระทำผิดซ้ำ